พี่ชิววันนี้จะมาพร้อมกับประสบการณ์ที่แม่บ้านที่โรงเรียนเนี่ยเล่าให้ฟัง เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีครับ เรื่องนี้ผ่านมาหนึ่งเดือน เรื่องของการ์ดเชิญนะ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นไงครับ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่ชิว
ครับ สวัสดีครับน้องเก่ง
งั้นเราเข้าเรื่องดีกว่า อยากฟังเรื่องพี่ชิวละว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาก็ไม่นานด้วยนะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่เอง การ์ดเชิญพี่ชิว
ใช่ฮะ ครับผม
อือฮึ
ก็คือเอ่อเมื่อต้นเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยนะอือฮึ
อือฮึ
ก็ มันมีอยู่วันหนึ่งที่พี่ได้ไปโรงเรียนเช้าเช้าเลยปกติพี่จะไปถึงโรงเรียนเจ็ดโมงหรือเจ็ดโมงกว่าๆวันนั้นน่ะไปถึงหกโมงกว่า
ครับ อืม ครับ
เพราะเพราะว่ากลัวกลัวฝนตก
อืม
กลัวฝนตกก็เลยรีบออกอือฮึ
ครับ
ก็ไปถึงโรงเรียน ตัวแม่บ้านน่ะเขามาตั้งแต่ตีห้าแล้วเพื่อมาเตรียมอาหารเช้า
อืม ๆ
อะไรอย่างเงี้ยสำหรับครูสำหรับอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เขาเขาเห็นพี่เขาบอกโอ้ ครูวันนี้ทำไมมาเช้าอ่ะอะไรเงี้ยบอกอืมกลัวฝนตกก็เลยรีบมาอือฮึ
อืม
เขาบอกโอ้เนี่ย ป้ามีมีเรื่องอยากจะ เล่าให้ครูฟังจังเลยเพราะว่า
ครับ
ไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังดีกลัวเขาจะหาว่าบ้าอะไรเงี้ย
อ้อ
อ่า พี่ก็เลยบอกอ้าวป้าว่ามาเลยอ่าผมมีเวลาแล้วเพราะว่ากว่าจะ สอนก็แปดโมงอะไรเงี้ยอ่าป้าเล่ามาอืม
ครับ ครับ
เขาบอกว่า เอ่อ ตัวเอ่อพี่บอกบุคลิกของป้าแม่บ้านหน่อยนะ
อือฮึ
คือแกกับลูกสาวนะเป็นคนชอบที่จะสั่งของออนไลน์
อาเออ
อืม
ๆ ๆ
สั่งของออนไลน์แต่แกเน้นว่า เอ่อของที่จะต้องส่งให้แกจะต้องผ่านอ่าไปรษณีย์ไทย พวกแก๊ปไอ้พวกเคอไอ้เคอลงเคอรี่อะไรแกไม่เอาแกไม่ไม่ซื้อเลย
อืม
แต่แต่ถ้าสินค้านั้นบอกว่ายินยอมให้ส่งทางไปรษณีย์ได้อะแกเอาอะไรเงี้ยอือฮึ
ครับ อือฮึ
แกก็บอกว่า เนี่ยครูรู้ไหม เอ่อ เมื่อสามวันก่อนน่ะหมายถึงหมายถึงเรื่องที่เกิดกับแกนะ
อืม ๆ
เมื่อสามวันก่อนนะ ป้าเนี่ยขนลุกหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม
บอกเอาป้าเรื่องอะไรเอาก็ก็ ก็ไปไปงานศพไง
ครับ
ไปงานศพมา
อืม
แกก็บอกมาป้าป้าขอเริ่มไอ้ไอ้ไอ้เริ่มต้นเรื่องหน่อยนึง
อืม
คือป้าเนี่ยที่อย่างที่บอกนะเป็นคนที่ชอบมา สั่งของออนไลน์
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แกก็สั่งอย่างนี้ประจำอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยของก็มาถึงแกประจำ
อืม อืม
ตลอดจนบางครั้งเนี่ยเอ่อบุรุษไปรษณีย์ที่มาส่งเนี่ย
ครับ
แม้ชื่อจะผิดแต่เลขที่บ้านถูกเขาก็มาส่งส่งให้ป้าแม่บ้านถูกอะไรอย่างเงี้ยจนจนพูดง่ายว่าคืออะไรผิดแต่รู้ว่าถ้าเป็นชื่อเป็นชื่อนี้ก็คือบ้านนี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม ครับ ครับ
ก็มีหลายๆครั้งเนี่ย
อือฮึ
เอ่อของของบางทีอ่ะเอ่อดูดูเขาเรียกเช็คสถานะแล้วอะ
อือฮึ
ว่าเอ้ยของมันน่าจะถึงแล้วทำไมไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
ถึงแม้จะเลยเวลางานแล้วบุรุษไปรษณีย์ก็มาส่งให้
ครับ
อ่าคราวนี้แกบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งนะคุณครูเนี่ยบุรุษไปรษณีย์คนเนี้ยมามืดเลยเกือบมืดนะหกโมงกว่า
อืม อืม
ฝนก็กำลังพรำๆมาส่งของที่ป้าสั่งไว้คดีฝนตกอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ อืม
ก็เลยเรียกเขามานั่งหลบฝนก่อนหาน้ำหาผ้าอะไรให้กินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งปกติแกชอบให้นู่นให้นี่ไปรษณีย์คนนี้กินบ่อย
อืม
เขาก็มานั่งนั่งพักรอให้ฝนหยุดนั่งกินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
แต่แล้วเขาก็ล่ำลาป้าไป
อือฮึ
อืมล่ำลาป้าไปคราวนี้ว่าหลังจากวันที่ฝนตกหนักวันนั้นน่ะบุรุษไปรษณีย์คนนี้หายไปสามวัน
อืม อืม
แล้วก็ของที่แกสั่งไว้ก็เป็นคนใหม่มาส่ง
ครับ
เป็นคนใหม่มาส่ง
อะฮะ
ก็เลยถามคนใหม่ว่าอ้าวไอ้น้องนั่นไม่สบายเหรอบอกเขาบอกครับไม่สบายมาสองสามวันก่อนโดนฝนหนัก
อือ ๆ ๆ
ก็เลยผมต้องมาลงเวรแทนอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็คงหายป้าไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวมันก็กลับอืมก็โอเคก็เหตุการณ์ไม่มีอะไร
อืมๆ อืม
คราวนี้วันที่เกิดเหตุ
อืม
อ่าป้าก็บอกว่าวันที่สาม
อืม
สิงหาสามสิงหาคม
อืม
แกก็ไปทำงานที่โรงเรียนใช่ไหมฮะทำงานทำการจนเสร็จน่ะ
ครับ อืม
ก็กลับมาถึงบ้านประมาณห้าโมงเย็น
ครับ
ห้าโมงเย็นเอ่อแกก็มีเพื่อนบ้านละแวกนั้นนะนะอยู่คนหนึ่งเป็นเป็นช่างเย็บผ้าตัดผ้าอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม
แต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันหรอกเพราะว่าเอ่อเวลาไม่ค่อยตรงกันนะแกกลับมาบางทีแกก็เหนื่อยได้แต่เดินผ่านแล้วก็ทักกันอะไรแค่นั้นเองไม่ได้นั่งคุยเป็นกิจจลักษณะ
อืม อืม อืม
วันนั้นแกบอกว่าแกกลับมาห้าโมงเย็น
อืม
แต่แกแกก็นั่งพักนั่งกินน้ำกินท่านั่งคุยกับลูกสาวแกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่าสักพักอ่าบุรุษไปรษณีย์คนเดิมอะที่ที่เคยมาส่งของให้แกก็มาบอกป้าสวัสดีครับ
ครับ
อ่าผ่านมาบอกอ้าวหายไปไหนมาล่ะโอ้ผมไม่สบายป้าผมไม่สบาย
อืม อืม
อ้าวบอกแล้ววันนี้มามามาส่งของแถวนี้เหรอบอกเปล่าหรอกผมแวะมาเพราะว่ามันมีจดหมายอีกฉบับหนึ่งอ่ะจากหน้าซองถึงป้า
ครับ อืม
ผมจำได้อ่ะผมก็เลยเนี่ยแวะมาส่งแวะเอามาให้อืมแกก็หยิบซองนั้นมาแล้วก็ชวนบอกมานั่งกินน้ำกินท่าก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็บอกว่าไม่เป็นไรป้าเดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อ
ครับ
คือป้าแกก็โอเคบอกก็เลยบอกว่าเออไงดูแลสุขภาพนะเพิ่งหายป่วยมาไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
บอกอ่าน้องนั่นก็บอกครับครับครับขอบคุณมากครับป้าเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะ
ครับ อืม
เอ่อแกก็หยิบซองมาดูมันนั่งเปิดกับลูกสาว
ครับ
ปรากฏว่ามันเป็นการ์ดงานศพอ่ะ
อุ๊ย
น้องเก่ง
การ์ดงานศพเหรอ?
อ่าเป็นการ์ดงานศพแกก็สงสัยทำไมต้องส่งเป็นไปรษณีย์มาเนี่ยติด
เออ ๆ
ติดลงทะเบียนอย่างดีเลยนะ
เออ
อืมลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนน่ะคือเช้าของวันวันที่สาม
ครับ
ป้าก็ได้รับนะเย็นวันนั้นเลยอ่ะอืม
เออเออมาไวมาก
อืม
อืม
ก็เหมือนลงทะเบียนเซ็นรับนะฮะ
ครับ
ด่วนนะแกก็เปิดเปิดดูกับลูกสาวบอกเฮ้ยไอ้หนูเองดูไหมเนี่ยว่าไอ้ผู้ที่เสียชีวิตนี่ใครบอกไม่รู้อ่ะแม่หนูก็ไม่รู้หรอก
อื ม ๆๆ ครับ
แต่คราวนี้ที่หัวการ์ดมันจะบอกว่าเอ่อมีนางนี่นะเนี่ย
เป็นคนส่งมา
ขอเรียนเชิญ
เออ
อ่า
อา
พอดีป้าก็เห็นนามสกุลอ้าวไอ้นี่มันนามสกุลของยายอุนี่หว่าอะไรเงี้ยเพื่อนบ้านแก
ครับ
อืมอ้าวของยายอุเหรออะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องเลยอืมแล้วก็พอมาดูในการ์ดเขาบอกว่าอ่าสวดสามวัน
อืม ๆ อืม ครับ
วันที่สี่เผาก็คือวันรุ่งขึ้น
อืม
วันวันรุ่งขึ้นที่แกได้รับซองให้จดหมายเนี่ย
ครับ
อืมแกก็บอกอ้าวเผาพรุ่งนี้นี่หว่าลูกเอ้ย
เออ ๆ ๆ
อืมบอกอ้าวแม่จะไปไหมล่ะ
อืม
อาวุธาส่งมาเนี่ยอืม
ครับ
ก็บอกเออก็ต้องไปเลยเองไปเป็นเพื่อนแม่กันพรุ่งนี้
อืม
แม่จะลาโรงเรียนครึ่งวัน
ครับ
เพื่อมางานเผาเนี่ย
อืม
อืมโอเคพอวันวันรุ่งขึ้นแกก็ไปทำขอลงขอลากับผู้อำนวยการเขาบอกเอาไปที่อะไรเงี้ยแกก็เอาการ์ดให้ดูเนี่ย
ครับ
ผู้อำนวยการเขาก็เอาไปเถอะไปเถอะเพราะว่าเย็นเดี๋ยวมันก็ไม่มีอะไรแล้วเป็นหน้าที่ของเวรรถเวรครูอะไรเขาแล้ว
อืม อืม
อาหารไม่มีแล้วเนี่ย
อืม
อ่าเขาก็ป้าแกก็รีบกลับมาบ้านเปลี่ยนชุดเป็นชุดสีดงสีดำไปกับลูกสาวแก
ครับ อืม
เอ่อพอไปถึงวัดเนี่ยรู้สึกว่าคนเขาเดินขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์แกแล้วไง
ครับ โอ้ คือไปไม่ แทบจะไม่ทันแล้วนะเออ
แกเกือบจะไม่ทันเกือบจะไม่ทันแกก็มองหาไอ้ไอ้ปุ๊เนี่ยเพื่อนของแกเนี่ย
อืม ครับ
อืมก็ก็เห็นอยู่อ๋ออยู่อยู่ตรงบันไดทางลงของเมน
อื
อืม
ม ๆ
ก็เลยบอกว่าลูกงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ก่อนจะปะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหา
ครับ
หาป้าอุอืม
อือฮึ
แกก็เดินไปกับลูกขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์
อืม
แกก็ไหว้แต่ตอนนั้นยังไม่ได้อะไรนะแกก็ไหว้ไหว้ไหว้ไม่ได้มองไม่ได้มองลูกนะ
อืม ครับ
แกก็ไหว้แล้วก็วางดอกไม้จันทร์
อืม
แต่ลูกแกสะกิดเนี่ย
อืม
ลูกแกสะกิดแม่แม่
อืม
แม่ดูรูปสิ
อืม
เอ่อป้าก็บอกครูเอ้ยป้าแทบช็อก
ทำไมอะ?
<laughs> คือตอนนั้นแกบอกแกชาไปหมดเลยแล้วก็บอกลูกเฮ้ยลูกเอาแม่ลงไปข้างล่างทีเถอะ
เออ
อ่าเอาลงจากไอ้เมนนะรีบเอาลงไปเถอะแม่แก
ครับ
ป้าแกจะเป็นลม
อืม
อืมก็ก็ลูกแกก็พยุงลงมานั่งข้างล่าง
ครับ
ส่วนยายอ้วนเนี่ยเขาก็คอยส่งแขกรับแขกต้อนรับอะไรเงี้ยเขาก็เห็นบอกเอ้ยเอ้ยนี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมาคุยนะเดี๋ยวขอส่งแขกก่อนอืมั
อืม คร บ ๆ ๆ
อืมพอส่งแขกเรียบร้อยปุ๊บ
อือฮึ
ศพก็หมายถึงวางเผาแล้วเข้าตู้เข้าเมนแล้วอืมแกก็บอกโอ้ยขอโทษทีนะยายอ้วขอโทษป้าแม่บ้านบอกโอ้ยขอโทษทีนะ
ครับ อืม
ไม่ได้บอกกล่าวเลยเพราะว่ามันรีบด่วนเลยอ่ะสวดแค่สามวันแล้วอีกอย่างก็เกรงใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ป้าแม่บ้านยิ่งงงใหญ่เลย
เออ
มองหน้า
ครับ
เอ้าแกไม่ได้เป็นคนส่งการ์ดเชิญให้ฉันเหรอเนี่ยทางไปรษณีย์เนี่ย
เออ
บอกไม่ได้ส่งไม่ได้บอกใครเลยแกก็บอกไม่ได้บอกใครเลยป้าแม่บ้านแกก็หยิบการ์ดมา
อ้าว เออ
บอกก็นี่ไงการ์ดเนี่ย
ครับ
มันก็จริงเป็นชื่อยายอู้แล้วก็เรียกผู้ผู้วายชนเนี่ยยายอู้เห็นก็งงบอกเฮ้ยแล้วใครส่งฉันก็ไม่ได้ส่งนะ
เออ
อ้าวแล้วลูกลูกเต้าแกส่งเปล่าได้ถามเปล่าบอกไม่มี
ครับ
ลูกฉันไม่อยู่ลูกฉันทำงานไปอยู่ไม่ได้ค่อยได้กลับบ้านหรอกมีก็อยู่กับหลาน
อืมๆ เออ
แล้วก็บอกว่า หลานหลานอ่าป้าแม่บ้านก็บอกหลานแกที่อยู่ที่เผานี่ใช่ไหมคนนี้หลานแกใช่ไหม
ครับ
ก็บอกใช่เนี่ยแหละ
อืม
ไอ้นี่แหละที่ที่ที่ตายเพราะว่าสามวันก่อนนะมันเป็นปอดบวม
อือฮึ
ป้าแม่บ้านยิ่งให้มันใหญ่เลยอะไรนะปอดบวมเหรอ
ครับ
อันนี้ป้าเคยแกแกแกก็มั่นใจแล้วโอ้โหแล้วก็นึกนึกอยู่ในใจโอ้ยทำไมทำกันแบบนี้อะไรทำนองเนี้ยอืม
อืม อืม อืมๆ อือ ๆ ๆ
แกก็บอกนี่อย่าอู้
ครับ
หลานแกทำงานไปรษณีย์หรือเปล่าบอกเออใช่ใช่แกเคยเจอเหรอ
เออ
ป้าก็บอกว่าไอ้หนุ่มเนี่ยไปส่งของบ้านฉันตลอดนะมักคุ้นกันแต่ฉันไม่รู้จักชื่อจริงมันหรอกอืม
ครับ เออ ๆ จำหน้าได้แต่ไม่รู้ชื่อจริง
อ่าไปนั่งกินนั่งอะไรเวลาเขาเหนื่อยๆมาเขาก็ขอน้ำฉันกินให้ก็ให้กิน
เออ เออ ครับ
ยายอู้บอกจริงเหรอบอกเอ้าก็นี่ไงนะแล้วไอ้หนุ่มเนี่ยไปส่งการ์ดให้ฉันเมื่อวานตอนเย็นนี่เอง
โอ๊
อืม
ย
อุ้ยยายอู้อะตาค้างบอกโอ้
อืม
แกบอกนี่แกไม่ได้หลอกฉันนะจะหลอกทำไมอ่ะก็เนี่ยซองก็ยังอยู่เนี่ยแล้วแกบอกว่าแกไม่ได้บอกใครแล้วฉันจะเอาซองมาจากไหนหรอกอืม
ใช่ อืม เออ ๆ ๆ จริง ๆ ๆ ๆ ครับ
อืมเด็กกูถึงขนาดอึ้งเลยก็บอกโอ้สงสัยหลานฉันคงชอบแกว่าถึงถึงถึงไปส่งด้วยตัวเองเนี้ย
ครับ ผูกพันน่ะ เนาะ
อืมส่งการ์ดด้วยตัวเองเนี่ย
ครับ
<laughs> ป้าป้าแม่บ้านก็บอกเดี๋ยวนี้นะ
อือฮึ
ป้าป้าถ้าจะสั่งของออนไลน์ป้าไม่เอาไปรษณีย์แล้ว
เออ นี่คือสาเหตุ
<laughs> ใช่ฮะ
เออ นะครับ
ป้าไม่เอาไปรษณีย์แล้วใครก็ได้บริษัทไหนก็ได้มาเหอะอย่าให้มันคุ้นเคยกันมากเลยอะไรทำนองแต่ยูก็ก็บอกว่าโอ้แกนี่สงสัยหลานจะรักว่าถึงไปส่งด้วยตัวเอง
ครับ อืม ครับ นะครับ โอ้โฮ
อืม
จะ ๆ เลยนะ กลางวันแสก
จัด
ๆ เลยนะ ไปส่งการ์ดนะเออ
ก็เย็นนะฮะเย็นเย็นวันที่สามฮะ
เออ นั่นน่ะ
ก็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 ยังไม่ถึงถือว่ามืดหรอกก็โอเคอ่ะอืมอืม
อื ม ๆซึ่งเอาจริงๆ ไปรษณีย์เนี่ยเต็มที่เลยนะ ส่งจดหมายก็ สี่โมงครึ่งห้าโมง
พงที่อ่าใช่ครับเต็มที่แล้ว
อา ก็เลิกแล้วเต็มที่สุดเขาแล้วนะครับ
อืม
จ็อบเขาปิดแล้ว
ครับครับ
เพราะเขาต้องรีบ
ครับ
รีบกลับไปเคลียร์ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนไม่มีผู้รับ
ใช่ฮะ
อะไรแบบนี้เนาะ ก็ต้องมีการตีกลับไปที่ไปรษณีย์เพื่อที่จะมีการแจ้งจดหมายไว้
ใช่
หรืออาจจะมีการติดไว้ อา มีไปรษณีย์เป็นพัสดุลงทะเบียนนะ
ใช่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 ครับ
เป็นอี เอ็ม เอสนะครับ ไปติดต่อรับได้ที่ไปรษณีย์ลาดพร้าว
อืม
สมมุตินะ
อืมครับผมอืมอืม
อะไรแบบเนี้ย ของ ของผมจะเป็นบ่อย อะไรเงี้ย แต่คือบ้านผมโชคดีอย่าง บ้านผมเหมือนกับที่แม่บ้านที่พี่ชิวเล่าเลยนะครับ ก็จะมีไปรษณีย์คนหนึ่งที่จะมาส่งของบ้านผมประจำเลย ถ้าบ้านผมเนี่ยกดกริ่งแล้วไม่มีคนรับเนี่ย เขาก็จะไปส่งบ้านแม่ เพราะจะอยู่ในซอยเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ
อา จะอยู่ในซอยเดียวกัน
คือคือ คือคุ้นเคยกันแล้วอืม
ใช่ คือบ้านแม่ บ้านผมกับบ้านแม่ผมอยู่ซอยเดียวกัน แล้วก็ที่บ้านแม่ผมจะมีแม่บ้านอยู่ตลอด
อืม
บ้านผมเนี่ยแม่บ้านก็มี
อ๋อ
แต่บางทีแม่บ้านทำงานอยู่ข้างบน อย่างเงี้ย แล้วผมก็จะหลับ ก็จะไม่รู้ จะ จะไม่ได้ยินเสียง อะไรแบบเนี้ย เขาก็เลยไปส่งบ้านแม่ แต่ถ้าเป็นเหล่าบรรดาพวกพี่ ๆ ที่เป็นแบบ เอ่อ พวกเคอรี่ พวกเจ็ต พวกแฟลช พวกอะไรพวกนี้นะ อันเนี้ยผมจะไม่เคยให้เบอร์ผมเลย
ครับ
ผมจะให้เบอร์อีเมียผม แล้วก็โทรมาเสร็จปุ๊บ เอาสไลด์เข้าบ้านมาเลย สไลด์เข้าบ้านมา
อืม
ก็จะเป็นคนเดิม ๆมาส่งตลอดเลย
อืม
เขาจะรู้กันเลย อะ ถ้าเป็นของบ้านเนี้ยไม่ต้องโทรแล้ว สไลด์เข้าของเข้ามาในบ้านเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะเป็นคนเดิมตลอดนะ
อืม
นะครับ เพราะว่า
ใช่ๆ ๆ
มันจะเป็นแบบว่าเส้นใครเส้นมัน คนสมมุติดูกันแบบ สอง ตารางกิโลเมตร ก็จะดูในพื้นที่ตรงเนี้ยทั้งหมด อะไรอย่างเงี้ย มันจะได้แบบว่าไม่โหลดงานมาก
ครับ
โอ้โฮ แล้วพอนึกภาพเลยอะ
ใช่ครับ
แล้วก็หลัง ๆ มาผมก็ไม่ค่อยได้แบบ อ เวลาสั่งของเนี่ย ก็ไม่ ไม่ ไม่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครส่งไปรษณีย์ไทยแล้วเนาะนะครับ
อืมครับผม
ถ้าไม่ใช่แบบเป็นจดหมายแบบพวกบิล บิลแบบ เอ่อบิลเอ่อเอกสารสำคัญ
เอกสารสำคัญน่ะอืม
อะไรอย่างงี้ ก็ไม่มีแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวก
ครับผม
พี่ ๆ พวกนี้หมดแล้วนะครับ
ใช่ ๆ อือ
เออ ๆ โอ้ เดี๋ยววันหลังผมต้องเช็กแล้วว่ะ <chuckles> ต้อง
<chuckles>
<chuckles> เออ
ถ้า ถ้าคุ้นเคยกับใครนี่ถามชื่อจริงเลย
เออ
<chuckles>
เอาจริงผมไม่ค่อยคุ้นนะ ผมไม่ค่อยคุ้น แต่ผมแค่มีความรู้สึกว่า
อืม อืม
เอ่อ ถ้าคนคุ้นน่าจะเป็นอีเมียผมนี่แหละ เพราะว่าต้องรับโทรศัพท์ตลอดเวลานะครับ <chuckles> โอเค
<chuckles> ครับผม อืม
พี่ชิว นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ นะครับ
ครับ
โอ้โฮ
สั้น ๆ สั้น ๆอือฮึ
เฮ้ยสั้น ๆ แต่มาแบบว่าเล่นเอาขนลุกเกรียวอะนะครับเป็นเราเราก็แบบไปงานศพแล้วแบบ
<chuckles> อืม
โอ้โฮ คนมาส่งการ์ดก็ คือเจ้าของงานอะ
เจ้าของงานเองครับ อือฮึ
ใช่ นะครับ โอ้โฮ เฮ้ย
อือฮึ
ขนลุก เออ <chuckles> ขอบพระคุณมากพี่ชิวนะครับ
<chuckles> ครับผมครับผมได้ยินดีครับ
ที่มาปิดท้ายให้ผมคืนนี้ได้ได้สนุกสนานหลอนขนลุกขนเกรียวเลย
ยินดีครับ
อา ขอบพระคุณมากพี่ชิว
ครับ
ไว้โอกาสหน้าวันไหนเราเจอกัน
ครับผม ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อือฮึ